มายังมายัง โอ้ยมาแล้ว ถอยหลังนิดนึงครับถอยหลังนิดนึงนะครับถอยหลังนิดนึงนะครับ ถอยหลังนิดนึงนะครับถอยหลังก่อนนะครับถอยหลังก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่เฌอแตมและ อุ๊ย
อ้าวไปไหน
มีเด็กวิ่งหนี
แอบแอบแอบใครเอ่ยใครเอ่ย
นี่เรามาอยู่กันที่สวนน้ำวานา นาวาหัวหินนะคะ มีน้องพริมด้วยนะ เด็กจิ๋วมาเที่ยวด้วยกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาเล่นกันที่สวนน้ำนะ แล้วก็ที่พิเศษนะคะ จะมีกิจกรรมของโดราเอมอนนะคะ เราจะมา meet and greet กับโดราเอมอนและเพื่อนๆนะ
เรื่องมันคืออะไร
เพื่อนๆมีใครบ้างคะ โนบิตะ ชิซุกะ ใช่ไหมใจแอนซูเนโอะนะ ก็จะเป็นเพื่อนๆของโดราเอมอนนะคะ เป็นแก๊งกันมา
เอาปืนฉีดน้ำยังยิงยิงยิงใส่หนูอยู่เลยแล้วเขาก็มีให้ต่อสู้
ที่ไหนคะที่นี่เหรอที่นี่ปะลูก ที่นี่ปะคะ ใช่ไหมเดี๋ยวไปเล่นกันปะ
แต่น้องเฌอแตมไม่กล้าแน่เลย
เฌอแตมเล่นได้หรือเปล่า
ของเด็กปะคะ
ได้ตอนหนูอายุเท่าเฌอแตมหนูยังเล่นได้เลย
ตอนนั้นน้องพิม อ๋อเหรอ นี่เรามาเที่ยวกับน้องพิมน้องพิมกำลังชวนเฌอแตมไปเที่ยวสวนน้ำนะครับเดี๋ยวเราเจอโดราเอมอ่นเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยสวนน้ำกัน
ใช โดราเอมอนนะคะนี่เป็นกิจกรรมของโดราเอมอน The Movie นะคะสำหรับใครที่ไปดูโดราเอมอนนะ บัตรดูหนังนะ ตั๋วหนังโดราเอมอนนะ เอามาซื้อบัตรเข้าที่นี่ได้ลด 30% ด้วยค่ะ
วันนี้วันเกิดแม่ด้วยค่ะ
แล้วเฌอแตมก็เลยทำอะไรให้คะเนี่ย เค้กแตงโมเหรอ
แค่หนึ่งเลยใช่ค่ะ
<laughs> เอาระวังเค้กแตงโมร่วง <laughs> เดินไปให้แม่เลยค่ะ
เฮ้ยค่ะ
อ๋อวันเกิดแม่เฌอ
ป้าต้ากับพ่อ
ขอบคุณค่ะ
แตมบอกว่าเฌอแตมทำเค้กแตงโมมาให้
โอ้ยน่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ
ร้อง Happy Birthday เลยลูก To you Happy birthday to you Happy birthday อ้าวไปเล่นผมพี่พิม
เอาเล่นผมพี่พิมพ์
ทำไม
Happy birthday Happy birthday to you เอาแม่เป่าเค้ก
โอ้
ห่วง
ขอบคุณค่ะ แม่ก็อายุ 25 แล้วว่าเฌอแตม <laughs> มากินเค้กแตงโมด้วยกันชวนพี่พิมพ์กินเค้กแตงโมด้วยมา
ชวนพี่พิมกินเค้กด้วย
กินเค้กแตงโม
สุขสันต์วันเกิดค่ะแม่ปูเป้
ขอบคุณนะคะโหน่ารักมากเลยน้องพิม
ขอบคุณค่ะ
แมว
<laughs> พี่พิมพ์จะทานสปาเกตตี้ลูกพี่พิมพ์ตักสปาเกตตี้มา
เดี๋ยวให้พี่พิมพ์ทานสปาเกตตี้ก่อนไปไหนกันไปไหนกัน
โดราเอมอนค่ะ
ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะคะสวัสดีค่ะน่ารักจังเลยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องๆนะคะแล้วก็ทุกๆคนนะคะจะได้พบกับตัวจริงเสียงจริงของดาราการ์ตูนนะคะพี่ๆโดราเอมอนแล้วก็ผองเพื่อนนะคะน้องๆอยากเจอไหมคะ อยากเจออยากเจอขอส่งเสียงหน่อยค่ะ
แตมอยากเจอไหมลูก
โอ้น่ารักมากเลย
อยากเจอขอส่งเสียงหน่อยค่ะ
ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาได้เจอกันนะคะตอนนี้
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢っぱいあるけど
ยังไม่หยุดนะคะ ยังไม่หยุดนะ อ่ะเดี๋ยวนี่โอเคสองคนนี้พี่ขออนุญาตให้ลงก่อนนะขอเสียงปรบมือให้น้องสองคนด้วยนะคะเพลงหยุดแล้วต้องขยับ
แต่เต้นกับหยุดนี่เหมือนกัน
เดี๋ยวเพลงหยุดแล้วต้องหยุดต้องหยุดนะลูกเพลงหยุดต้องหยุด นี่ขยับอีกคนหนึ่งแล้วนะคะโอเค ไม่เป็นไร นะคะ เดี๋ยวพี่จะคัดให้เหลือ5คนพี่เห็นน้องขยับแล้ว นะคะหนูขยับแล้วนะลูกเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะน่ารักมากเลยไหนใครยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ต้องนิ่งๆนะนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง นิ่ง ยึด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 ขยับไหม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 ขยับแล้วนะคะขอเชิญก่อนนะคะ แล้วเหลือ5คนนะคะ อีกสักรอบหนึ่งละกันค่ะขอเพลงไปค่ะเต้นต่อ
เต้นเลยลูกเต้นแรงๆ
จ้ะ
とっても大好きドラえもん。
เชิญก่อนนะลูก
จะเต้นขยับเอ๊ เก่งจังเลย
เดี๋ยวเล่นใหม่เดี๋ยวเล่นใหม่มาเต้นกับแม่ตรงนี้เต้นกับพี่พิมพ์ตรงนี้
เก่งเดี๋ยวเล่นใหม่เดี๋ยวเล่นใหม่
ขออีกรอบหนึ่งค่ะดีเจ
เต้นกับพี่พิมพ์แล้ว
เต้นตรงนี้มันกว่าเนาะ
อยากเจอโดราเอมอนนะคะแล้วมีใครคะที่มาวันนี้
มาแล้วมาแล้ว
อยากเจอพี่ใจแอนไหมคะ
มาแล้วมาแล้ว
อยากเจอพี่ใจแอนนะคะ คาดว่าพี่ๆของเราพร้อมแล้วนะคะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
มา
หาอยู่หาอยู่เฌอแตมอยากถามด้วยว่ามีอะไรในกระเป๋าโดเรม่อน
พับกบพบกับ
เธอแต้มอยู่ไหนพี่ๆเข้ามายัง
เดี๋ยวขอเสียงคนที่อยากเจอพี่ใจแอนเลยค่ะ ไม่ดังเลยขอดังกว่านี้ โอเคค่ะและขอเสียงปรบมือให้กับพี่ใจแอนค่ะ
ใจแอน มาแล้วค่ะใจแอน โอ้โหตัวโตมากเลยโบกมือหน่อยเร็ว
นายใช่ไหมที่ชอบรังแกโนบิตะ
ค่ะ และ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เรามีพี่ใจแอนแล้วนะคะเราจะขาดคู่หูของพี่ใจแอนไปไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ใครอยากเจอพี่สตูดิโอมั้งคะ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับพี่สตูดิโอค่ะ
ใครมาคะ
ใครมา
ที่ผมแหลมๆอะชื่ออะไร ชื่ออะไรคะจำได้ไหมซูเนโอะมาต้องตามใจแอนมาติด
มาแล้วนะคะคู่หูคู่ขวัญของเรานะคะลำดับต่อไปนะคะเจอใครดีคะอยากเจอคู่หูสุดน่ารักของเราไหมคะ อยากเจอนะคะเพราะฉะนั้นขอเสียงให้กับพี่โนบิตะและพี่ชิซุกะค่ะ มาแล้วนะคะ
น่ารัก
เรายังเหลือใครคะ
เอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เรายังเหลือใครคะ
วยมากเลย
เหลือพี่โดราเอมอนใช่ไหมคะไหนพูดพร้อมๆกันดูปากพี่ชันแล้วพูดพร้อมกันพี่โดราเอมอน โดราเอมอน เอมอนค่ะเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่โดราเอมอนค่ะ
เฌอแตมโดราเอมอนมายัง เดี๋ยวอย่าลืมถามนะว่าในกระเป๋ามีอะไรนะลูกนะ
โอเคโอเคโอเคใจแม่ถาม
อ่ะเต้นด้วยลูกเต้นด้วย
ต้องเต้นต้องเต้นไม่งั้นไม่ออกมาเร็ว เต้นเร็ว
มายังมายัง โอ้ยมาแล้ว ถอยหลังนิดนะครับถอยหลังนิดนะครับถอยหลังนิดนะครับ ถอยหลังนิดนะครับถอยหลังก่อนนะครับถอยหลังก่อนนะครับ ขอโทษนะครับถอยหลังก่อนนะครับ ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยนะครับ นะครับถอยหลังก่อนนะครับ เป็นไงลูกโดเรมอน
น่ารักไหม
น่ารักไหม ไปดูกันดีกว่าเร็วปะ
โอ้ รอด้านล่างก่อนนะลูกเดี๋ยวได้ถ่ายรูปนะคะรอด้านล่างก่อนนะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับความน่ารักสดใสของพี่ๆโดราเอมอนและเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สุดยอดน่ารักมากๆเลยนะคะและลำดับต่อไปนะคะก็จะ
เฌอแตมลูกเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงเลยอ่ะ
ขอเปิดกิจกรรมนะคะ Meet and Greet นะคะกับโดราเอมอน The Movie ตอน
ใช่ใช่ใช่
โนบิตะกับกำเนิดญี่ปุ่นนะคะ
รอทำอะไรอยู่คะเด็กจิ๋วรอทำอะไรคะ รอถ่ายรูปเฌอแตมรอทำอะไรเฌอแตมถ่ายด้วยป่ะคะเนี่ยถ่ายรูปเหรอ
อ๋อหมายเลข4นะคะหมายเลข4อ๋อมาด้วยกันนะคะโอเคค่ะถ่ายด้วยกันเลยนะคะ
มองกล้องนี้หน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
ทางนี้ค่ะแม่
อ๋อได้น้องๆที่พลาดโอกาส Meet and Greet ถ่ายรูปวันนี้นะคะก็อย่าเพิ่งเสียใจนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยยังมีกิจกรรมให้ร่วมนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะในเวลานะคะ 4:30 นนั่นเองนะคะ
สนุกสนานมากเลยนะคะสำหรับกิจกรรม Meet and Greet กับโดเรม่อนและเพื่อนๆวันนี้นะ ก็อย่าลืมนะโดราเอมอน The Movie นะคะ ใครไปดูมานะ เอาหางบัตรมาลดราคาค่าเข้าที่วานา นาวาได้ตั้ง 30% อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ แล้วก็นี่ที่นี่นะมีสวนที่ตกแต่งได้เป็นธีมโดราเอมอนด้วย มาวันนี้นี่สนุกจริงๆค่ะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เต้นเร็ว หาโดเรม่อน
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ